นายกรัฐมนตรีเดินทางไปนครซานฟรานซิสโกของสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนะคะ ซึ่งในการเดินทางเยือนสหรัฐอเมริการอบนี้ค่ะ ถือว่านายกรัฐมนตรีได้หลายงานเลย ได้ไปทำภารกิจอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะการพบปะภาคเอกชนรายใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งสนใจจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
จิกายน 2566 ผู้บริหารบริษัท Google บริษัทที่ดำเนินธุรกิจบริการด้านซอฟต์แวร์และโซลูชันชั้นนำระดับโลก
พบปะหารือกับผู้บริหารบริษัท Google ที่โรงแรมเดอะริชคาร์ลตัน
มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองเมาน์เทนวิว
นครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้เข้าพบหารือกับนายเศรษฐา
โดยเป็นที่น่ายินดีที่ผู้บริหาร Google
สำหรับการสร้าง Data Center ประเภทที่ 11 ของบริษัทจากทั่วโลกและแห่งที่
ได้ลงนาม MOU กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของไทย
4 ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
หลังจาก Google Cloud
ทั้งนี้ในนามของรัฐบาลไทยนายกรัฐมนตรียินดีสำหรับการลงนาม
พิจารณาแล้วว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพ และเป็นที่ตั้งศูนย์ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นแห่งที่
MOU ระหว่าง Google
4 ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
และเป็นแห่งที่ 11 ของโลก
บ่งบอกถึงความสำเร็จ
นอกจากนี้ยังเข้าพบผู้บริหาร Microsoft
ซึ่งยืนยันถึงความมุ่งมั่นและความพร้อมของรัฐบาลไทยในการเปลี่ยนแปลงและประเทศไทย
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านดิจิทัล รวมไปถึงการพบกับผู้บริหาร
ด้วยงบประมาณกว่า
Amazon Web Service
1.9 แสนล้านบาท
หรือ
ในระยะเวลากว่า 15 ปี
AWS โดยยืนยันว่าจะเดินหน้าให้การสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านประเทศไทย
โดยนายกจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
สู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลในทันที
สร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญใน
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้เยี่ยมชมบริษัทเทสลาในนครซานฟรานซิสโก พร้อมทดลองนั่งและขึ้นยืนบนหลังคาของตัวถังรถกระบะไซเบอร์ทรัคเพื่อทดสอบสมรรถนะความแข็งแรงของรถ โดยขณะนี้บริษัทเทสลาอยู่ระหว่างการศึกษาหาโอกาสขยายการลงทุนในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งไทยก็คาดหวังว่าเทสลาจะพิจารณาให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถไฟฟ้าในอนาคตอันใกล้นี้